โอ้สวัสดีครับนิวส์ครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันต่อครับกับซูเปอร์มินิพายูชาเช่ดักบอลนะครับโดยในวันนี้ครับสิ่งที่เราจะดูกันเลยก็คือเซตพิเศษของเซตนี้นี่เองครับเซตของไลอัลแล้วก็การคิดนะครับอาวุธประจำตัวแล้วก็คู่หูของไฟเยอร์ดักวอนนั่นเองครับซึ่งเซตนี้ครับสิ่งที่เราจะดูในวันนี้เลยคือนี่ครับนักดาบคนสุดท้ายของดาวแห่งดาบไลอัลนั่นเองนะครับผมซึ่งนี่แหละครับคืออาวุธท่าไม้ตายสุดยอดของ Fire Dagwon fire lio sword นะครับซึ่งไลอัลคนนี้ครับจะเป็นยังไงสามารถทำอะไรได้ลูกเล่นเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเรามาทำการ Review เลยครับผมโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับสองกล่องครับนี่เลยครับซูเปอร์มินิพาไลอัล and กันคิดนะครับโดยที่วันนี้ครับสิ่งที่เราดูกันเลยก็คือนี่ครับไลอัลนั่นเองนะครับผมนักดาบหน้าสิงโตสีทองคนนี้ครับเป็นหนึ่งในคนที่ต้องบอกครับว่าเท่มากๆเลยนะครับโดยไลอัลครับความสามารถคือนี่ครับแปลงร่างเป็นดาบท่าไม้ตายครับ Fire Lio Sword ให้ fire dagwon เนี่ยสามารถถือเป็นท่าไม้ตายสุดยอดเลยครับแต่ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเท่สุดๆเลยนะครับกับดาบเล่มนี้เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันเลยดีกว่าครับของข้างในครับผมสำหรับตัวไลอัลครับให้มาทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันครับคือ ไลอัลนะครับแล้วก็ผ้าสำหรับการติดตั้งข้างหลังเป็นแกนจับดาบนั่นเองนะครับผมโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวไลอัลกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวชิ้นส่วนหลุดเราแป๊บหนึ่งนะครับโอเคตัวไลอัลนะครับมาทั้งหมดเป็นอย่างนี้ครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่ทำออกมาได้สวยงามครับสวยงามมากๆนะครับไลอัลถ้าเกิดดูตรงนี้แล้วครับอาจจะรู้สึกว่าสติกเกอร์จะเยอะหรือเปล่านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วไลอัลครับมีสติกเกอร์เพียงแค่ 5 ชิ้นเท่านั้นครับคือส่วนแขนส่วนเอวแล้วก็ส่วนหัวนะครับส่วนสีทองตรงนี้ครับไม่ใช่สติกเกอร์นะครับเป็น part ที่บันไดทำการ paint ออกมาเรียบร้อยครับต้องบอกว่าสวยงามแบบสวยงามมากๆเลยนะครับส่วนหัวเนี่ยก็เห็นว่าส่วนที่ paint ค่อนข้างเยอะนะครับมีแค่จุดสีดำ3จุดครับที่เป็นสติกเกอร์นะครับเพราะไลอัลถือว่าแยกสีออกมาได้ค่อนข้างที่จะดูดีมากๆแล้วก็ออกมาได้อลังการมากๆเลยนะครับกับนักดาบคนสุดท้ายคนนี้นะครับผมเป็นอย่างนี้ครับโอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของเนื้อเรื่องไลอันกันคร่าวๆกันดีกว่านะครับ ไลอันครับที่บอกไปครับเป็นนักดาบคนสุดท้ายจากดาวแห่งดาบครับเนื่องจากว่าดาวของเขาเนี่ยถูกเหล่าร้ายโจมตีครับและทำให้ทุกคนเนี่ยไม่รอดสักคนครับผมจะไม่ได้ว่าตายหรือโดนแช่แข็งนะครับและเลยตัดสินใจว่าเขาเนี่ยจะต้องทำการแก้แค้นให้กับพวกพ้องในดาวให้ได้ครับก็เลยตามเหล่าร้ายมาครับจนมาถึงโลกและไรอันครับก็เริ่มการต่อสู้เพื่อการแก้แค้นทันทีนะครับการต่อสู้ของไรอันครับเป็นการต่อสู้ที่ไม่สนใจอะไรเลยนะครับไม่สนใจว่าจะมีคนตายไหมจะมีคนบาดเจ็บไหมบ้านเมืองจะถล่มขนาดไหนครับไรอันคิดเพียงแค่ว่าขอยังไงก็ได้ครับทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถแก้แค้นจนสำเร็จให้ได้นะครับเลยมีปัญหากับเหล่าดักวอนอยู่บ่อยครั้งในช่วงต้นๆครับแล้วก็มีในศึกสุดท้ายของไรอันครับ ถ้าผมจะไม่ผิดคือไรอันเนี่ยเจอศัตรูคู่แค้นแล้วนะครับแล้วเจ้าตัวครับไม่สามารถสู้ได้กันเลยที่ว่าจะระเบิดตัวเองทิ้งนะครับคือแบบว่าจะระเบิดตัวเองทิ้งไปเลยแต่ทันใดนั้นครับเหล่าดักวอนเนี่ยครับขนาดกำลังเพลี่ยงพล้ำอยู่ครับก็เข้ามาช่วยเหลือไลอันไว้ครับทำให้ไลอันเนี่ยไม่สามารถระเบิดตัวเองได้นะครับทำให้ไลอันครับสามารถฉุกคิดได้ว่าจริงๆตัวเองเนี่ยครับสู้แบบผิดๆมาตลอดครับตัวเองเนี่ยคิดแค่ว่าการแก้แค้นแก้แค้นแก้แค้นอย่างเดียวจนเหมือนกับตัวเองเนี่ยเหมือนกับหลง หลงมัวมนไปนะครับทางในนั้นไลอันครับก็เลยคิดได้ครับว่าเจ้าตัวเนี่ยควรจะต่อสู้เพื่ออะไรกันแน่ครับมันคือการต่อสู้ครับเพื่อปกป้องคนอื่นไม่ให้เหมือนเป็นดาวตัวเองครับและตัดสินใจครับในการเข้าร่วมต่อสู้การเหล่าดั๊ควอนครับแล้วก็กลายร่างเป็น Fire Lio Sword นะครับดาบท่าไม้ตายที่ใช้ในการเผด็จศึกอีกฝ่ายในตอนนั้นนั่นเองนะครับผมเป็นหนึ่งในตอนที่เท่มากนะครับและไลอันครับก็ร่วมต่อสู้กับเหล่าดั๊ควอนครับตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันเลยนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคทีนี้เรามาดูเรื่องของจุดขยับกันดีกว่านะครับถัดไป จุดขยับของไลอันตอบว่าค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมถือว่าดีมากนะครับสำหรับหุ่นที่สามารถแปลงร่างเป็นอาวุธได้นะครับส่วนหัวครับขึ้นลงเต็มที่นะครับบิดซ้ายบิดขวาได้หมดนะครับส่วนแขนครับบิดได้สุดๆนะครับผมอาจจะติดไหล่นิดนึงแต่ไม่มีปัญหานะครับแขนครับเอาเข้าเอาออกแบบนี้ขยับขึ้นขยับลงได้นะครับขยับเข้าขยับออกแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับสามารถขยับข้อมือได้ด้วยนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างเล็กก็จะขยับยากหน่อยเนอะส่วนเอวนะครับเราสามารถขยับข้างหลังออกได้เพื่อใช้ในการบิดเอวให้ได้เต็มที่นะครับส่วนขาครับเตะข้างหน้าเตะข้างหลังเตะซ้ายเตะขวานะครับเอาเข้าเอาออกแบบนี้สามารถทำได้หมดนะครับส่วนเท้าสามารถขยับได้แบบนี้นะครับเพราะงั้นจุดขยับไรอันครับต้องบอกว่า เต็มที่นะครับเราสามารถขยับ action ท่าไรอันได้แบบสุดๆนะครับสามารถทำท่าก่อนสู้ตามในเรื่องหรือสามารถ action ท่าต่างๆตามที่ตัวเองต้องการก็สามารถทำได้เช่นกันเลยนะครับโดยไรอันครับแน่นอนว่าเขาเป็นหนึ่งในนักรบที่มีฝีมือเนี่ยค่อนข้างกล้าแกร่งนะครับเพราะเรื่องของฝีมือการต่อสู้ครับไรอันไม่ได้ต่อสู้เนี่ยฝีมือด้อยไปกว่าเหล่าดักวอนเลยนะครับรวมถึงความสามารถไรอันอีกอย่างหนึ่งครับที่มีอยู่ก็คือเจ้าตัวครับสามารถย่อขยายหรือลดขนาดตัวเองได้นะครับตั้งแต่เป็นหุ่นยนต์เป็นดาบให้คนถือเป็นดาบให้หุ่นถือสามารถทำได้หมดเลยนะครับหรือแปลงร่างเป็นดาบขนาดเท่าหุ่นไรอันก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมมาดูแบบนี้นะซึ่งไรอันครับจะมีท่าโจมตีค่อนข้างหลากหลายท่านะครับท่าแรกครับผมจะได้ว่าเป็นท่าที่ไรอันครับยิงอะไรสักอย่างจากมือน่าจะเป็นเหมือนกับยิงเป็นคลื่นพลังสีทองๆจากมือนะครับเป็นยิงปิ้วๆไปนะครับหรือท่าที่สามารถเปิดปากสิงโตครับแล้วก็พ่นเป็นไฟขนาดใหญ่ออกไปนะครับในรูปแบบนี้ซึ่งเป็นท่าโจมตีหลักของไรอันแต่ท่าไม้ตายของไรอันครับคือท่าที่มีชื่อว่าไลโอซอโตจะเป็นหน้าที่ไรอันครับพุ่งขึ้นฟ้าไปแล้วก็ทำการแปลงร่างเป็นโหมดไลโอซอร์ดนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาแปลงร่างกันเลยดีกว่านะครับ ในโหมดนี้ครับวิธีการทำนะครับอย่างแรกทำการปรับหัวเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงปีกขึ้นมานะครับจากนั้นส่วนปีกครับเราทำการพับ ให้มันมาประกบกันในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็พับให้มันล็อกหัวแบบนี้เลยจากนั้นแขนครับก็ปิดเข้าแบบนี้แล้วก็ดันขึ้นมาแบบนี้นะครับทีนี้ผมจะให้ทุกคนสังเกตอย่างหนึ่งครับจริงๆแขนเนี่ยมันสามารถพับเข้าไปได้หมดเนอะแต่ผมแนะนำว่าอย่านะครับเนื่องจากว่าดูรอยตรงนี้กันดีๆครับรอยตรงนี้เกิดจากตอนที่ผมเทสการแปลงร่างครับจะเห็นว่ารอยเนี่ยสติกเกอร์มันขูดกับตัวนี้ใช่ไหมครับเพราะงั้นถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆกรุณาอย่าทำนะครับเนื่องจากทำให้สติกเกอร์เนี่ยโดนขูดออกไปทั้งหมดได้เช่นกันนะครับระวังด้วยนะเพราะงั้นผมขอเปลี่ยนร่างแค่นี้พอนะครับทีนี้ถัดไปสิ่งที่ทำครับคือส่วนขานะครับส่วนขาครับเราทำการ พับเท้าลงมาแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับข้างหลังเนี่ยจริงต้องเอาลงด้วยแต่ว่าค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวเพราะงั้นผมขอไม่เอาดึงลงแล้วกันเนอะแล้วก็พับขาออกมาแบบนี้ครับจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นรอยเลื่อนเนอะเพราะงั้นเรากดตรงสีทองไว้ครับแล้วก็เลื่อนลงมาแบบนี้ชึบแล้วก็ปิดเข้าไปนะครับจะเห็นว่ามันจะมีอยู่ข้างล่างตรงนี้เนี่ยแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างตรงนี้แบบนี้แทนนะครับข้างๆครับทำเหมือนกันนะครับดึงลงมาแบบนี้ชึบแล้วก็ล็อกเข้าไปนะครับจากนั้นก็ทำการเอาขาสองข้างครับประกบเข้าไว้ด้วยกันแล้วก็ พับเอวลงแล้วก็ดึงจุดนี้ขึ้นครับ เท่านี้ครับไลโอซอร์ดเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับ เป็นเรื่องที่ไลอันครับแปลงร่างเป็นดาบครับแล้วก็ใช้ในการพุ่งทำลายอีกฝ่ายในการโจมตีนะครับ เป็นหนึ่งในการโจมตีที่รุนแรงมากๆ แล้วก็เท่มากด้วยในเรื่องนะครับกับท่าไลโอซอร์ดเล่มนี้นะครับ โดยดาบเล่มนี้ครับก็สามารถติดอาวุธแบบนี้ครับเพื่อให้ไฟเยอร์ดักวอนถือได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนสังเกตดีๆแล้วครับ นี่ไม่ใช่ดาบแบบเดียวกับที่อยู่ในหน้ากล่องใช่ไหมครับ เนื่องจากว่าดาบแบบนี้ครับคือดาบในเวอร์ชัน DX ของทาคาระเวอร์ชันเก่านะครับ ก็คือถือแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นครับบันไดก็เลยให้วิธีการแก้ไขดาบใหญ่ ๆ แบบนี้มาครับ นั่นก็คือนี่ครับ บันไดให้ไลโอซอร์ดมาในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ คือรูปแบบสำหรับการที่คุณถือแบบพอดีเป๊ะนะครับ ซึ่ง อย่างที่เห็นตรงนี้ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ดาบนี้ครับอาจจะมีสติกเกอร์เยอะสักเล็กน้อยคือ 4 จุดนะครับ แต่ถ้าเกิดดูกันดีๆนะครับ สติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ที่ติดแล้วเนี่ยงดงามแบบงดงามมากๆครับ สวยจริงนะครับกับสติกเกอร์นี้ เพราะงั้นครับเดี๋ยวเรามาถือดาบกันเลยดีกว่า โดยบันไดครับให้ใบดาบมา 2 ใบครับ คือใบดาบธรรมดานะครับกับอีกแบบหนึ่งครับคือ นี่ครับใบดาบสำหรับการทำท่า yusha pose นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ใส่เข้าไปได้เลยในรูปแบบนี้นะครับโอเคอาจจะแน่นนิดนึงครับเพราะงั้นค่อยๆใส่ระวังหักด้วยนะครับโอเคแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอิงตามในเรื่องนะครับ คนที่จะถือครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก นี่ครับ Fire Dagwon นั่นเองนะครับผมซึ่งเวลาถือในเรื่องครับ Fire Dagwon ครับก็จะทำการเรียกละเรียกพอเรียกไลอันมาปุ๊บครับแล้วก็ทำการแปลงแล้วเจ้าครับก็จะบินมาแบบนี้ จากนั้นครับดาบ Fire Lio Sword ครับก็จะบินขึ้นมาข้างๆ ตีคู่ขึ้นมานะครับ แล้วก็บินเข้าไปครับให้ Fire Dagwon เนี่ยถือในมือชึบแบบนี้นะครับ แล้วตัวก็จะเริ่มเก๊กท่านะครับเวียงดาบซ้ายเวียงดาบขวานะครับเพื่อมาถือเป็นดาบนั่นเอง ซึ่งวิธีการเหวี่ยงจริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยเหวี่ยงค่อนข้างเท่แต่ว่าของเล่นมันทำไม่ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการถือดาบ 2 มือกันก่อนดีกว่านะครับ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยนะครับ ผมลองแล้วผมยังทำไม่ได้เลยนะครับโอเคถ้าเกิดคนอื่นลองเนี่ยอาจจะลองได้ เพราะงั้นผมขออนุญาตทำการถือ 2 มือแบบ ใช้ไงดีครับ ใช้คำว่าถือ 2 มือแบบใช้มุมกล้องไปดีกว่านะครับ เนื่องจากมันถือยากจริงๆนะครับเพราะงั้นขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับโอเคเพื่อความเท่นะครับ ชึบชึบ โอเคเรียบร้อยครับกับ Fire Lio Sword ชิงแบบนี้เรียบร้อยนะครับ เป็นดาบท่าไม้ตายของ Fire Dagwon นั่นเองนะครับ ถือแบบนี้นั่นแหละครับสำหรับการใช้ท่าไม้ตายที่นี่ครับท่าไม้ตายนี้ครับจะเป็นทั้งหมดเป็น 2 phase ด้วยกันครับ phase แรกครับคือการยิงท่าที่มีชื่อว่าไฟยาโฮลิโดเป็นการยิงแสงออกไปครับ ซึ่งแสงนี้ครับพอโดนศัตรูเนี่ยสมมติเจ้าบัคนี่เป็นศัตรูแล้วกันเนอะก็จะล็อกไว้กับพื้นที่นะครับเราไม่สามารถขยับได้นะครับเข้าอยู่กับที่แบบนี้ ทีนี้สิ่งที่ทำถัดไปครับ Fire Dagwon ครับทำการยกดาบขึ้นฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นท่าที่เป็น iconic ของเรื่องเลยนะครับนี่เป็นหนึ่งในท่าไม้ตายท่าฟันดาบที่ต้องบอกว่าไม่เหมือนใครนะครับจะเป็นการยกดาบขึ้นฟ้าแบบนี้ชึบ สองฝั่งนะครับจับไว้ครับแล้วก็ดาบเนี่ยมันจะลงมาขนาดนี้แล้วก็ทำและหลังจากนั้นครับเอฟเฟกต์จะเป็นการที่มีไฟเนี่ยระเบิดพุ่งตุ้มขึ้นมาจากพื้นนะครับแล้วก็หา Fire Lio Sword จะเป็นท่าแล้วก็จะทำการฟันผ่าลงมานะครับใส่ตัวอีกฝ่าย ซึ่งผมขอขยับแขนแป๊บหนึ่งครับชิงแบบนี้นะครับพอฟันผ่าลงมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บครับ ขอทำการขยับแขนแป๊บหนึ่งนะครับฟันแบบนี้ใส่ศัตรูครับให้ศัตรูเนี่ยขาดเป็น2ท่อนในการโจมตีครั้งเดียวเลยนะครับซึ่งท่านี้เป็นท่าโจมตีที่บอกว่ารุนแรงมากๆแล้วก็น่ากลัวมากเลยครับแล้วเจ้าตัวครับก็จะทำการยืนเก๊กท่านะครับและฉากปิดสุดท้ายครับก็คือการที่จะซูมหน้าขึ้นแบบนี้ครับ ผมขอซูมหน้าแป๊บหนึ่งนะแล้วก็เจ้าดาบครับวางไว้ข้างๆแบบปิดข้างไปด้วยนะครับ ชึบๆโอเค ดาบเขาอยู่ข้างหน้าเจ้าตัวแบบนี้นะครับประมาณนี้ชิ่งนะครับเป็นท่าปิดที่เราว่าเท่มากครับกับท่า Fire Lio Sword ท่านี้นะครับเท่จริงๆนะครับผมซึ่งนะครับว่าในส่วนตัวของเล่นครับอาจจะถือ2มือยากไปนิดนึงครับแต่ถามว่าดาบนี้เท่ไหม ทุกคนดูตรงนี้สิครับนี่คือสิ่งที่บอกถึงหุ่นยูชะนะครับ หุ่นยนต์พระเอกครับ ถือดาบสีทองสำหรับการใช้ท่าไม้ตายอยู่ในมือครับในรูปแบบที่ดาบเนี่ยมันถูกซูมให้ใหญ่ขึ้นนี่คือ iconic ครับนี่คือสิ่งที่บ่งบอกความเป็นหุ่นยูชะนะครับนี่คือท่าไม้ตายของหุ่นยูชะครับมันคือท่าการฟันดาบแบบนี้เลยครับเป็นท่าดาบเดียวปลิดชีพที่เท่มากๆนะครับ หุ่นรบยูชะครับที่แท้จริงเนี่ยขอแค่ดาบเดียวครับเพียงแค่ดาบเดียวก็สามารถปิดฉากอีกฝ่ายได้แล้วนะครับนี่คือสุดยอดการโจมตีของเหล่าผู้กล้าเนี่ยนะครับการฟันทำลายล้างอีกฝ่ายด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคครับผมนี่นะครับก็คือการ Review ประจำวันนี้ครับก็คือในส่วนของ Lian ไลอัลนะครับนักดาบคนสุดท้ายจากดาวแห่งดาบที่สามารถแปลงร่างเป็น Fire Lio Sword ที่อยู่ในมือของผมตอนนี้ได้นะครับแต่ว่ายอดเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับถึงแม้ว่าดาบเวอร์ชันนี้เนี่ยจะดูประหลาดไปนิดนึง ใช้คำว่าอะไรดีคือมันก็สวยแหละครับแต่ผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดจะให้หุ่นถือแบบนี้มันค่อนข้างประหลาดเนอะทำให้บันไดครับก็เลยออกมาอีกแบบนึงซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับผมชอบทั้ง2อย่างนะครับอย่าเข้าใจผิดตัวนี้เนี่ยผมถือว่าดีมากๆทั้งเรื่องของจุดขยับทั้งเรื่องของรายละเอียดและเรื่องของระบบแปลงร่างที่ทำได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วผมก็ชอบมากที่บันไดให้ดาบอีกเวอร์ชันหนึ่งมาให้หุ่นเนี่ยสามารถถือได้แบบเต็มที่แบบเต็มไม้เต็มมือนะครับผมรู้สึกว่ายอดเยี่ยมทั้งสองอย่างครับยอดเยี่ยมสุดๆครับกับดาบเล่มนี้นะครับถือว่าคุ้มค่าครับกับเซตนี้เพราะงั้น โอเคครับ วิดีโอวันนี้เนี่ยก็จะมีเท่านี้เลยนะเพราะฉะนั้นครับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญครับอย่าลืมกด subscribe channel ครับส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์ข้อคุณได้เสมอเลยครับแล้วก็สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่วิดีโอถัดไปกับกันคิดนะครับ บ๊ายบาย